สวัสดีปีใหม่ค่ะ 2566 นะคะ 2023 แล้วนะคะ ใครคิดอะไรนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเรายังคงแบบมีเรื่องที่ยังทำไม่เรียบร้อยในปี 2565 เราก็ทำได้ในปีนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ แล้วเราก็มีความสุขรับปีใหม่ แล้วก็เทศกาลตรุษจีนที่มาครบทีเดียวในเดือนมกราคมนี้นะคะ อย่างมีความสุขค่ะ พร้อมกับฟังคำทำนายในเรื่องราวของความรักแบบโอโอปังๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้แจกของรางวัลแล้ว คนกดติดตามครบ 10,000 คนนะคะ แจกของรางวัลค่ะ ให้กับแฟนคลับ แล้วก็ FC Theptidapayakorn นะคะ Theptidapayakorn เนี่ยก็จะแจกของรางวัลให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสร้อยข้อมือหรือว่าดูดวงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะแบบซื้อเลยก็ได้ ซื้อได้เลย ก็อันนี้นะคะอเวนเจรีนเพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปค่ะ แหมเราก็ต้องแบบช่วยๆกันนะคะอเวนเจรีนเนี่ยก็คือ หินมงคลแห่งโชคลาภหรือว่าเรียกว่าหยกอ่อนนะคะ ที่พม่าเรียกหยกอ่อน คือมีคุณสมบัติ ในเรื่องราวของการโชคลาภแล้วก็ให้ในเรื่องราวของนะคะ ธรรมชาติแล้วก็ ความวัฒนะของครอบครัวก็คือว่าจะส่งเสริมทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วเราก็จะ ปราศจากความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหินแห่งความเป็นมงคลสีเขียวธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติ หรือคนที่ชอบในเรื่องราวของธรรมชาติได้นะคะเห็นสีไหมคะ ดีงามมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นหยกหลากสีจะมีครบทุกสีเลยสีเขียวสีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็คือจะให้ในเรื่องราวของความเป็นมงคลโชคลาภโชคดีนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ถามซื้อได้นะคะ แอดไลน์ ID ได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเงินหรือว่าอยากจะลุ้นโชคก็คือกดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวเมื่อถึง 10,000 คนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าเราจะมีการติดตามยังไงบ้างนะคะ คือจะมีแบบว่า คลิปเนี่ยจะให้มาเม้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า จะแจกของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราจะ inbox ไปบอกคุณนะคะ ในการแจกแฟนคลับ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ยังมีโปรดูดวงรับปีใหม่นะคะ 299 บาท ต่อคำถาม 6 ข้อนะคะ แอดไลน์ ID มาได้ หรือดูดวงนะคะ ปีใหม่นะคะ ในราคา 1,000 บาทต่อคำถามนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ในต่อคำถาม 10 ข้อ เฉพาะเดือน มกราคมนะคะ 1,000 บาทต่อคำถาม 10 ข้อ จริงๆแล้วก็คือ unlimited เลยก็ได้เอาเป็น unlimited เลยละกัน ไม่ 10 ข้อไม่อะไรถ้าโทรมาดูดวงในราคา 1,000 บาทนะคะ คือได้ดูเลยนะคะ unlimited เลยนะคะ ในระยะเวลาที่แบบ เรากำหนดเลยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ สามารถที่จะดูดวงได้แต่เป็นการโทรมาดูดวงนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีคือช่วงนี้ยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะโทรมาดูดวงได้ค่ะนะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่นะคะก็ยังระมัดระวังอยู่ค่ะหมอดูก็ยังไม่ติดนะคะก็ยังระมัดระวังอยู่ก็ขอให้คนที่ติดแล้วหรือคนที่ป่วยอยู่หรือตอนนี้กำลังเฝ้าระวังอยู่เนี่ยขอให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะคะทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็คนที่กำลังมีความรักหรือคนที่แบบมีคนรักอยู่ก็ขอให้รักกันดีๆยาวๆโอโอปังๆมีแต่สิ่งดีๆนะคะส่วนคนที่ ยังโสดก็ขอให้มีแฟนมีคู่ หรือคนที่บอกว่าเราอยู่คนเดียวเราก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าความรักแวะมาทักทายเราก็เซฮัลโหลหน่อยก็ดีค่ะนะคะดีงามมากมายเลย add ไลน์ ID มาได้นะคะก็ยังคงมีนะคะโปรดูดวง299 บาททางไลน์นะคะส่วนโทรมาดูดวง 1,000 บาทเอาไปเลย Unlimited ค่ะก็คือแบบว่า ดูดวงโดยที่แบบ ไม่จำกัดนะคะ ก็คือแบบไม่จำกัด นี่ไม่จำกัดเลยนะคะไม่จำกัด limit เลยนะคะสามารถที่จะโทรมาดูดวงได้นะคะ ไปฟังคำทำนายของ Theptidapayakorn ได้เลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง ก็ไพ่มีทั้งหมดนะคะ 78 ใบ แล้วก็คุณสามารถที่จะเรียนดูดวงได้นะคะ แล้วก็จะเป็นหมอดูได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ดีๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำอะไรดีๆให้กับชีวิตค่ะ ดังนั้นตัวของคุณเองเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่บวก แล้วก็จะทำให้ความรักทุกอย่างโอเค ดังนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขกับเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยขอให้คุณเนี่ยคิดบวก แล้วเมื่อคุณคิดบวกเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเค การเป็นหมอดูนะคะ จะทำให้เราเป็นสะพานแล้วก็เป็นสื่อให้กับคนอื่นได้ แล้วก็เป็นหมอดูเนี่ยเป็นอาชีพสำหรับเป็นอาชีพสำรองถ้าตกงาน เป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยโอเคอะเราก็จะสามารถที่จะเป็นหมอดูได้นะคะดังนั้น add ไลน์ ID มานะคะในการเรียนดูดวงค่ะ ไพ่มีทั้งหมดนะคะ 78 ใบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่เป็นยังไง ความรักของคุณช่วงระยะนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่ยุ่งยากปัญหาที่ไม่เคลียร์ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยจะต้องขจัดปัดเป่าเรื่องราวที่ไม่เคลียร์หรือว่าไม่ลงตัวนี้ออกไป เมื่อคุณสามารถที่จะขจัดปัดเป่าหรือก็ไม่เคลียร์แล้วก็อะไรที่ ไม่ลงตัวหรืออะไรเนี่ยเราก็จะสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ไปได้ค่ะ ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามนะคะ ขจัดปัดเป่าเรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องราวที่แบบรู้สึกว่ามันเครียดมัน ไม่ถึงนั่นถึงนี่นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็ทำอะไรที่ดีๆให้กับตัวเอง คนรักของคุณค่อนข้างดีนะคะ คนรักของคุณเนี่ยจะพยายามทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้กับคุณ แล้วก็คอยบอกนู่นบอกนี่ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ ที่สำคัญที่สุดก็คือคนรักของคุณเนี่ยพยายามทำตัวให้รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณไปได้โลดไปได้รุ่ง ไปได้แบบดีงามมาก คนรักจะคอยดูแลเอาใจใส่คุณค่อนข้างดีนะคะ ความรักของคุณเนี่ยเขาจะคอยเอาใจใส่คุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เขาจะคอยเอาใจใส่คุณ คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับคุณ ดังนั้นเนี่ย คนที่คุณรักเนี่ย เขาจะดีงามกับคุณมากเลย คุณก็ไม่ต้องเป็นกังวลหรือว่าเครียดอะไรนะคะ ส่วนนะคะที่เป็นปัญหาคือคนรอบข้างจะสร้างปัญหาให้กับคุณ ดังนั้นเมื่อคนรอบข้างสร้างปัญหาให้กับคุณแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องแบบ คอยแบบเขาเรียกว่าประคับประคองให้ดีๆ คือคนรอบข้างสร้างปัญหาคุณก็จะเครียดใช่ไหมคะ พอเครียดแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทุกอย่างในโลกเป็นลบอะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าไปคิดแบบนั้นค่ะ คุณจะต้องแบบพยายามคิดบวก เมื่อคุณคิดบวกแล้วเนี่ย ความรักของคุณจะ fulfill ดีแบบทุกอย่างดีงามมาก คุณจะต้องไม่คิดลบ พอคุณไม่คิดลบแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะแบบดีในชีวิตของคุณ ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคดีนะ แล้วทุกอย่างก็จะแบบเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการได้นะคะ ดังนั้นเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยค่ะ ก็จะมีแต่เรื่องที่แบบดีงาม แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันช่างแบบสวยงาม แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันก็จะแบบมีเรื่องอะไรที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ดังนั้นคุณกับคนรักเนี่ยก็จะทำอะไรให้แบบให้ดีด้วยกันทุกอย่างก็จะดี คนรอบข้างบางครั้งเขามีเรื่องอะไรที่อยากจะแบบคุยกับเรา แต่บางครั้งเขาไม่แสดงออก เขาอยากจะแบบบางอย่างเราไปทำความรบกวนเขา หรือเขารู้สึกมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของเรา แล้วคนรักเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าจุกจิกหรือว่ารบกวนจิตใจ ดังนั้นนะคะ ตัวของคุณเนี่ยก็จะต้องพยายามไม่ทำให้คนรักรู้สึกว่ามันเป็นการรบกวนจิตใจ ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะแบบทำอะไรให้กับคนรักที่ไม่รู้สึกรบกวนจิตใจอะไรแบบนี้ค่ะ คุณควรที่จะคุยกับเขาให้เคลียร์ คุยกับเขาให้เข้าใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยโอเค แล้วความรักของคุณเนี่ยเป็นไปได้ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยยังไม่ลงตัว ยังไม่เคลียร์ ยังมีอะไรหลายเรื่องที่คุณจะต้องจัดการ ดังนั้นคุณก็ควรที่จะแบบ ปรับความเข้าใจแล้วก็อย่าไปสนใจคนรอบข้างให้เยอะ คือคนรอบข้างเนี่ยบางครั้ง ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเยอะหรือว่าเสียหายให้เรานะคะญาติเพื่อน แต่บางทีเขามีอะไรเขาก็ไม่บอกเรา เขาไม่พอใจเขาอะไรเขาไม่บอกเราทำให้บางครั้งเราก็เดาใจเขาไม่ถูกคุณก็ต้องคุยกับเขานะว่าเอ้ย มีอะไรที่เรากับแฟนเราเนี่ยทำให้ไม่สบายใจบอกได้นะ แล้วก็พอบอกแล้วเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปรับความเข้าใจ แล้วพอช่วยกันแก้ไขแล้วก็ปรับความเข้าใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างของเราเนี่ยก็จะโอเคแล้วทุกอย่างของเราก็จะแบบมีความสุขมีอะไรเงี้ยค่ะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็ควรที่จะแบบ เอาใจใส่แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันพอเราเอาใจใส่แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบดีอะค่ะ คุณอย่าไปให้คนรักของคุณแก้ไขปัญหาทุกเรื่องนะคะ ถ้าคนรักของคุณแก้ไขปัญหาทุกเรื่องแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราจะเกิดความไม่สบายใจ พอเราเกิดความไม่สบายใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะไม่โอเค ดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักจะต้องทำเรื่องให้ทุกอย่างเนี่ยสบายใจ พอมีทุกอย่างที่สบายใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นคุณกับคนรักเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าคนรักเนี่ยดีงามกับคุณ เมื่อคนรักดีงามกับคุณแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะโอเค ดังนั้นนะคะ ตัวคุณกับคนรักจะต้องพยายามพูดคุยกัน แล้วก็ ปรับความเข้าใจหากัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดี ดังนั้นไม่ต้องแบบไปเครียดไปกังวล ไปวิตก หรือทำอะไรเยอะค่ะ คุณปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วความรักของคุณเนี่ยมันก็จะสวยงาม เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าคุณไปเครียดเอาทุกเรื่องมาใส่ใจ มันจะทำให้คุณเนี่ยมองอะไรทุกอย่างในแง่ลบมีผลกระทบนะคะ คือความรักอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง แต่ว่าเราต้องยอมรับนะคะว่าธรรมเนียมแบบไทยๆ เราเนี่ย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมีส่วนร่วมอย่างมากเลย ในเรื่องราวความรักของเราสไตล์เอเชียค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องคุยกับคนรักของคุณให้ดีๆนะคะว่า ขอบคุณนะ แล้วก็เอาใจใส่ให้กำลังใจเขาในการที่เขาอยู่เคียงข้างเรา บางทีเนี่ยเรารู้จักกันนานๆ เราอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจเขา ขาดการพูดเล่น คุยกันแต่เรื่องที่มีสาระ นี่ การพูดเล่นเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตนะคะ ของคนรัก ถ้าเกิดว่าเราคุยอะไรที่มีแต่สาระมากเกินไป เราไม่ได้พูดเล่นหรืออะไรในชีวิตเนี่ย หรือทำเติมความสุขอะค่ะ ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรามัวแต่พูดเรื่องแบบ พูดเรื่องสาระมากไปอะไรเงี้ยบางทีความรักมันก็จะจืดชืดเราก็ต้องเติมสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคนรักด้วยนะคะแล้วทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะโอเคนะ เราก็จะรู้สึกว่าความรักมันก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆแล้วก็เป็นสุข ดังนั้นนะคะคุณก็ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่คนรักแล้วคุณก็จะเห็นว่าความรักของคุณเนี่ยดีแล้วก็มีค่าดังนั้นขอให้คุณเนี่ยกับคนรักเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันคุณต้องดูแลคนรักบ้างนะบางทีเนี่ยเขาช่วยคุณแก้ปัญหาเยอะเขาก็เหนื่อยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขารับรู้รับฟังหรือคอยคิดคอยแก้ปัญหาคุณก็ให้ของขวัญเขาให้กำลังใจเขาปลอบใจเขาดูแลเขาทุกอย่างก็จะโอเคดังนั้นคุณก็จะมีความสุขนะคะขอให้คุณเนี่ยมีความสุขในเรื่องราวของความรักและมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณนี่เต็มไปด้วยความสดใสแล้วก็สวยงามขอให้ถ้าหากว่าคุณรู้สึกเครียดหรืออะไรก็หาสถานที่ที่สงบแล้วก็ไปนั่งเงียบๆแล้วก็แบบ คิดแต่เรื่องดีๆแล้วทุกอย่างจะดีนะคะโชคดีค่ะ